มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ได้ยินข่าวหรือยังครับ สิงห์เฒ่าเจ้าเล่ห์อย่างฮุนเซน ตอนนี้กลายเป็นหนูติดจั่นไปแล้วครับ ล่าสุดมีข่าววงในรายงานว่า พี่แกไม่กล้านอนบ้านตัวเองที่พนมเปญแล้ว ต้องหอบสมบัติหนีหัวสุกหัวซุนไปนอนบังเกอร์ลับที่จังหวัดกันดารผวาหนักขนาดไหน ขนาดที่ว่าระแวงคนใกล้ตัวว่าจะปฏิวัติ กลัวประชาชนที่เล่นเทเลแกรมจะลุกฮือ งานนี้กรรมที่ทำกับไทยไว้กำลังเอาคืนอย่างสาสมครับ เบื้องลึกสภาพจิตใจที่พังทลายของผู้นำคนนี้เป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องจุดจบของทรราช ที่ไม่ได้เกิดจากกระสุนปืน แต่เกิดจากนรกในใจตัวเองครับ พี่น้องครับ การที่ผู้นำระดับประเทศต้องหนีออกจากเมืองหลวงไปกบดานต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ มันแสดงว่าเสถียรภาพของเขาพังยับเยินแล้วทำไมต้องหนี ก็เพราะเขารู้ตัวไงครับ ว่าพลาดอย่างมหันต์ที่เปิดศึกกับไทยแล้วแพ้หมดรูป ความพ่ายแพ้ครั้งนี้มันไม่ได้แค่เสียหน้า แต่มันทำให้กลุ่มอำนาจเก่าในกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นสายทหารอย่างเตียบัน หรือสายที่จีนเริ่มหนุนใหม่ เริ่มมองว่าฮุนเซนคือตัวถ่วงครับ เขาเริ่มคุยกันแล้วว่าขืนปล่อยตาแก่คนนี้บ้าอำนาจต่อไป ประเทศจะพังกว่านี้ฮุนเซนได้กลิ่นอายของการเช็คบิลนี้แหละครับ ถึงได้กินไม่ได้นอนไม่หลับ คนเราทำกรรมอะไรไว้มันหนีไม่พ้นจริง ๆ ครับ อาการที่ฮุนเซนเป็นอยู่เนี่ย โบราณเขาเรียกว่า กินปูนร้อนท้องครับ นอนสะดุ้งตื่นทุกคืน ระแวงเสียงฝีเท้า ระแวงแม้กระทั่งบอดี้การ์ดตัวเอง เพราะเขารู้ดีว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้ไม่ใช่ F16 ของไทย แต่คือคนกันเองที่รอเสียบอยู่ครับ เนี่ยแหละครับ ชีวิตที่สร้างอำนาจมาบนกองเลือด สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยความหวาดกลัวแบบนี้ครับ พี่น้องครับ การหนีไปจังหวัดกันดารนี่มีความหมายลึกซึ้งนะครับ กันดารคือฐานที่มั่นดั้งเดิมของฮุนเซน คือบ้านเกิด คือที่ที่เขามั่นใจว่าปลอดภัยที่สุด แต่ในทางยุทธศาสตร์ การทิ้งทำเนียบรัฐบาลในพนมเปญมันเท่ากับการทิ้งศูนย์กลางอำนาจครับ ผู้นำที่เข้มแข็งเขาไม่หนีครับ เขาต้องนั่งบัญชาการที่เมืองหลวง การที่ฮุนเซนไม่อยู่ที่ทำเนียบ มันเปิดช่องว่างให้ศัตรูทางการเมืองเริ่มขยับตัวยึดเก้าอี้ครับ นี่คือการเดินหมากที่พลาดที่สุดในชีวิตของเขา เกมอำนาจในพนมเปญตอนนี้ดุเดือดยิ่งกว่าละครหลังข่าว สายข่าวรายงานว่านายพลระดับสูงหลายคนเริ่มตีตัวออกห่างฮุนเซนครับ เพราะพวกเขาเสียผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทาที่โดนไทยถล่ม แถมทหารลูกน้องก็ตายฟรี บาดเจ็บฟรี ความไม่พอใจนี้มันสะสมจนเกือบจะระเบิด คำโบราณว่าเสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล แต่นี่เสร็จศึกแบบแพ้ราบคาบ ขุนพลเลยกะจะเชือดฮุนเซนแทนรับ เพื่อเอาหัวไปเซ่นไหว้ขอโทษไทยและจีน ฮุนเซนรู้ชะตากรรมตัวเองดี ถึงต้องรีบหนีไปตั้งหลักที่บ้านเกิดไงครับ ความประสาทหลอนของฮุนเซนลามไปถึงหน่วยองครักษ์แล้วครับ หน่วยนี้ปกติคือหน่วยที่เขาไว้ใจที่สุด คัดมาเองกับมือ แต่ข่าววงในบอกว่า ตอนนี้ฮุนเซนสั่งปลดอาวุธการ์ดหน้าห้องบางชุด สั่งเปลี่ยนชุดรักษาความปลอดภัยทุก 4 ชั่วโมง เพราะกลัวว่าจะมีใครรับงานจากขั้วอำนาจใหม่ มาเก็บงานตอนหลับ ลองคิดดูสิครับ ชีวิตที่ต้องนอนสะดุ้งตื่นเพราะกลัวลูกน้องตัวเองฆ่า มันคือนรกบนดินชัดๆ สิ่งที่ทำให้ฮุนเซนขวัญผวาที่สุด คือความเงียบจากปักกิ่งครับ ปกติถ้าฮุนเซนเดือดร้อน พี่ใหญ่จีนต้องออกมาปกป้องแล้ว แต่รอบนี้จีนนิ่งกริบ ในทางการทูตแปลว่า จีนกำลังประเมินม้าตัวใหม่ครับ จีนคือนักลงทุน เขาไม่แทงข้างม้าขาหัก ถ้าฮุนเซนคุมสถานการณ์ไม่อยู่ จีนพร้อมจะเขี่ยทิ้ง แล้วดันคนใหม่ขึ้นมาแทนทันที ความรู้สึกของการกำลังจะถูกทิ้งให้โดดเดี่ยว มันกัดกินหัวใจฮุนเซนยิ่งกว่าพิษงูครับ ในขณะที่ตัวหนีไปกบดาน แต่ในโลกออนไลน์ ความจริงกำลังไล่ล่าเขาครับ สมรภูมิเทเลกรามตอนนี้คือฝันร้ายของฮุนเซน กลุ่มลับผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด มีการแชร์ข้อมูลความจริงที่รัฐบาลปิดบัง ทั้งเรื่องจำนวนทหารที่ตาย เรื่องความอดอยากปากแห้งของประชาชน ฮุนเซนอาจจะสั่งทหารไปยิงคนเดินถนนได้ แต่จะเอารถถังไปยิงข้อความในมือถือยังไงครับ ยิ่งสั่งปิดกั้น คนยิ่งส่งต่อ ยิ่งห้ามดู คนยิ่งอยากรู้ นี่คืออาวุธที่เผด็จการทั่วโลกกลัวที่สุดครับ เพราะมันฆ่าไม่ตาย และมันทำลายความศรัทธาจนหมดสิ้น ใน Telegram ไม่ได้มีแค่รูปศพทหารนะครับ แต่มันกลายเป็นสงครามชนชั้นครับ มีการเอารูปไลฟ์สไตล์หรูหราของตระกูลฮุน นาฬิกาเรือนละ100 ล้าน รถสปอร์ตหรู มาแปะคู่กับรูปทหารขาขาดที่นั่งขอทาน ภาพเปรียบเทียบนี้มันทรงพลังมากครับ มันทำลายความชอบธรรมของผู้นำจนป่นปี้ ประชาชนกัมพูชาตั้งคำถามว่า เราจะตายเพื่อปกป้องความรวยของคนตระกูลเดียวไปทำไม นี่คือจุดตายที่ฮุนเซนไม่มีทางแก้ได้เลยครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากฎแห่งกรรมมีจริงครับ ฮุนเซนเคยทำอะไรกับไทยไว้บ้าง เคยยิงปืนใหญ่ใส่บ้านเรา เคยปล่อยแก๊งสแกมเมอร์มาหลอกเงินเรา วันนี้สิ่งเหล่านั้นย้อนกลับไปทำลายเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของตัวเองหมดเลย เศรษฐกิจพังพินาศเพราะขาดไทย ความเชื่อมั่นจากนักลงทุนหายวับ เพราะมีแต่โจร คนไทยไม่ต้องทำของใส่หรอกครับ ไม่ต้องแช่ง ความชั่วที่ทำไว้นั่นแหละครับ มันกัดกินใจจนนอนไม่หลับเอง สภาพตอนนี้คือตายทั้งเป็นครับ ฮุนเซนขึ้นชื่อเรื่องเชื่อถือไสยศาสตร์ หมอดู หมอผี แต่รอบนี้ของขลังช่วยไม่ได้แล้วครับ เพราะสิ่งที่เขาเจอมันคือของจริง คือความจริงเรื่องเศรษฐกิจพัง ความจริงเรื่องความพ่ายแท้ บาปกรรมที่ทำกับไทยไว้มันแรงกว่ามนต์ดำครับ ต่อให้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์แค่ไหน ก็ล้างภาพจำความพ่ายแพ้ในใจประชาชนไม่ได้ วิทยาศาสตร์แห่งความจริงกำลังไล่ต้อนไสยศาสตร์แห่งความงมงายจนจนมุมครับ สรุปสถานการณ์วันนี้นะครับ ฮุนเซนอาจจะหนีไปสุดขอบฟ้า ไปนอนในรูบังเกอร์ที่ลึกที่สุด แต่เขาหนีความจริงไม่พ้นครับ การลุกฮือในเทเลกราฟวันนี้จะกลายเป็นการลุกฮือบนถนนในวันหน้า เตรียมดูฉากจบแบบหนังดราม่าฟอร์มยักษ์ได้เลยครับ พระเอกตัวจริงซึ่งก็คือประชาชนกัมพูชากำลังจะออกมาทวงคืนประเทศจากตัวร้ายที่ชื่อฮุนเซนครับ สุดท้ายนี้คนไทยทุกคนโชคดีครับ ดูเพื่อนบ้านเป็นบทเรียน บ้านเมืองเราสงบสุขร่มเย็น เพราะเรามีสถาบันหลักที่มั่นคง ช่วยกันรักษาไว้ครับ ขอบคุณครับ สรุป 4 ประเด็นสำคัญครับ 1. หนีตาย ฮุนเซนผวารัฐประหาร หนีออกจากพนมเปญไปกบดันต่างจังหวัด 2. ขั้วอำนาจเปลี่ยน กลุ่มอำนาจเก่าและนายพลเริ่มตีตัวออกห่าง มองฮุนเซนเป็นตัวถ่วง 3. เทเลกราฟไล่ล่า ประชาชนใช้โซเชียลแฉความจริง ทำลายความชอบธรรมของรัฐบาล 4. กรรมตามทัน ผลพวงจากการทำร้ายไทยย้อนกลับมาทำลายเศรษฐกิจและอำนาจของฮุนเซนเอง ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากกันไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ